สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ทดสอบก่อนส่งนะครับแล้วก็แนะนำสำหรับคุณลูกค้าด้วยนะครับอันนี้เป็นเตาทำขนมครก รุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับเป็นเตาขนมครก13หลุมนะครับหรือเขาเรียกทั่วไปคือขนมครกยกถาดนะครับกรณีที่ว่าคุณลูกค้า เป็นตัวเลือกใหม่ครับปกติเห็นแค่แล้วก็ใส่แค่มาแล้วก็ใส่กล่องใช่ไหมครับแต่นี้เป็นยกถาดเลยนะครับเป็นยกถาดอันนี้13หลุมคือลักษณะยกถาดคือว่าทั้งหมดมี13หลุมเนี่ยครับก็ลูกค้าก็คือยกทั้งถาดไปเลยนะครับแต่ไม่ได้เอาถาดให้นะครับคือถาดนี้นะครับก็คือ1กล่องไปเลยแล้วแต่ว่าคุณลูกค้า จะไปขายกล่องละเท่าไหร่นะครับก็เป็นทางเลือกอะไรที่แปลกๆใหม่ๆให้สำหรับผู้บริโภคนะครับได้เห็นนะครับก็น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับไปขายน้ำหนักเบาแล้วก็มองแล้วน่ารักดีนะครับแล้วก็ จะมองแล้วเหมือนว่าเราเหมาละเหมาถาดนี้เหมาเลย2ถาด3ถาดเหมาอย่างลักษณะอย่างนี้เลยนะครับก็เราก็เอามาแนะนำให้คุณลูกค้าแล้วครับแล้วก็ทดสอบนะครับหลังคลิปนี้ก็จะมีทดสอบนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆก็อยู่ในคลิปถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าก็โทรเข้ามาตามที่เบอร์ที่ให้ไว้ทาง Facebook ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปแล้วถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ร้านตลาดไทแก๊สด้วยนะครับมีปัญหาอะไรครับช่องทางนี้นะครับถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาโทรเข้ามาเบอร์ตรงนี้นะครับก็จะคุยกับผมตลอดเลยนะครับรับรองครับ มีปัญหาแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับเชิญชมคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับเชิญชมคลิปครับเชิญครับ สำหรับเตาขนมครกนะครับ รุ่นประหยัด ไม่ใช่ครับรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นเตาขนมครก13หลุมนะครับ13หลุมเขาเรียกว่าขนมครกยกถาดนะครับเวลาขายลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็คือมันบางครั้งก็ต้องทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะครับให้คุณลูกค้าเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยได้สนใจนะครับรุ่นนี้เราก็เลยทำเป็นขนมครก เตาทำขนมครก ยกถาด13หลุมนะครับด้วยขนาดเป็นขนาดเตาสแตนเลสนะฮะเป็นเตาสแตนเลสคู่นะครับก็วัสดุก็มีนะครับนี่ครับ สายแก๊สนะครับเราใช้สายแก๊สอย่างดีเลยครับสายแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันตัวนี้สายแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันนะครับด้านนอกนี่ทนน้ำมันข้างในทนแก๊สทนความดันถึง200ปอนด์เลยนะครับตัวนี้นะครับ200ปอนด์ถึงว่าใช้ขาแทนงานเดินท่อได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เตาC20 เป็นวาล์วโยกนะครับเป็นวาล์วโยกนะเป็นวาล์วโยกเราก็รู้ว่าตอนนี้ปิดอยู่นะครับ C20 นะครับซึ่งเล็กกว่าเตาขนมครกธรรมดาตัวนั้นเขาจะใช้ เตา C30 นะครับอันนี้เขาเรียก C20 นะครับ นี้เรามาดูรายละเอียดเลยนะครับ ก็มีนะครับมีเบ้า23หลุมนะครับขนมครกยกถาด13หลุมนะครับ13หลุมนะครับ แล้วก็ แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเราทำจากเหล็กเลยนะครับเนี่ย ทำจากเหล็กแผ่น ทำจากเหล็กแผ่นเพราะฉะนั้นก็จะนำความร้อนได้ดีมากเลยนะครับเราให้2แผ่นนะครับ2หัว2แผ่นนะครับ2หัว2แผ่น ครับเราให้2แผ่นนะครับนี่แผ่นหนึ่งนะครับก็ให้2แผ่น นะ2แผ่น ทีนี้เตา C20 นะครับสังเกตนะครับเตา C20 โอ้ยโทษครับเตา C20 นะครับนะ ก็ทางเข้าแก๊สก็มี วาล์วเดียวนะครับมีวาล์วเดียวนะครับเตา C20 นะครับเพื่อว่าจะได้ประหยัดแก๊สด้วยนะครับให้ความร้อนสม่ำเสมอฝาปิดสแตนเลสนะครับฝาปิดสแตนเลสฝาปิดสแตนเลส ครับ นี่โครงสร้างนะครับดูด้านนี้นะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้างอันนี้ เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสสแตนเลสเกรดหนาหน่อยนะครับสามารถวาง เวลาวางถาดเนี่ยเวลาเราแคะเราไปวางด้านนี้ได้นะครับแล้วโครงสร้างของเตานี้ก็เป็นสแตนเลสหนาสแตนเลสหนาแล้วครับพับขอบด้วยนะครับพับขอบด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไฟกันก่อนนะครับไฟล่ะ ลองมาลองดูไฟกันก่อนนะครับ ลองดูไฟกัน ขออนุญาตนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูไฟนะครับใช้หัวปรับธรรมดานะครับหัวปรับธรรมดานะครับนี่ครับ นี่ครับไฟออกอย่างนี้เลยนะครับไฟออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไฟออกอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้เขาตัวมีตัวปรับอากาศลูกค้าอาจจะถามว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้ตัวอะไรนะครับตัวนี้ตัวอะไรก็ตัวปรับอากาศนะครับฮะถ้าเกิดอากาศเข้าน้อยเนี่ย อากาศไม่เข้าเนี่ยมันก็จะแดงๆฮะเราก็ปรับให้ เราปรับแค่นี้เองครับแค่วางแค่นี้มันก็ให้เขียวๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยแล้วก็เราก็เบาเร่งหรี่ก็ตรงนี้ที่มือนะครับแล้วก็จากนั้น จากนั้นนะครับเราก็วางแผ่นกระจายความร้อนได้ นะครับเปิดเบาๆนะครับเราวางแผ่นกระจายความร้อนลงไปนะฮะอันนี้เราก็มาปรับไฟเอาแล้วครับว่าจะใช้ไฟยังไงนะครับก็มาปรับไฟเอานะครับเดี๋ยวลองทางด้านนี้ด้วยนะครับลองด้านนี้ด้วย นี่ครับ นี่ครับก็ปรับอากาศตรงนี้แหละครับให้ออกเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่าให้แดงนะครับถ้าแดงแล้วมันจะมีเขม่าแล้วก็วางแผ่นแล้วก็ปรับอากาศได้นะครับแล้วก็วาง นะครับ ครับแล้วก็วางอันนี้ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้เบ้าขนมครกสิงคโปร์ก็ได้โดยใช้ขนาด8 นิ้วเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับชุดนี้ นะฮะชุดนี้นะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ทำงานสวยงามมากนะครับแล้วก็เด่นสะดุดตาด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับถ้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสั่งที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้เล็กกระทัดรัดดีนะครับก็คือเหมาะสำหรับ เบ้าขนมครกของเขานะครับข้าวเบ้าขนมครกเขาแค่ประมาณ8 นิ้วฮะ8 นิ้ว8 นิ้ว9 นิ้วเท่านั้นเองนะครับน่ารักด้วยนะครับแล้วก็ยกง่ายครับไม่หนักนะครับ ทางร้านเราก็ให้สายแก๊สอย่างดีเลยนะครับนี่ครับให้สายแก๊สอย่างดีเลยครับ พร้อมหัวปรับพร้อมสายครบชุดเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับสนใจก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ